สวัสดีครับผมกิ KRC ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาโดรนเกษตรนะครับโดยเฉพาะโดรนเกษตรที่มีอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ 1,000 ไร่นะครับก็คือทุกๆพันไร่เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดู หัวข้อต่างๆดังนี้ซึ่งหัวข้อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์ของคลิปนะครับ มีหัวข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ความสำคัญมากเลยคือเรื่องของการตรวจสอบและดูแลตัวที่เรียกว่า Speed Control นะครับหรือ ESC ก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะตรงนี้เราเรียกว่า ESC นะครับคือตัวที่มีหน้าที่ในการขับมอเตอร์ซึ่งใช้ไฟแรงสูงถ้าเกิดมันเกิดมีความชื้นหรือสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ESC เนี่ยไหม้ได้นะครับเราก็จะมาตรวจสอบกันอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับในการทำความสะอาดนะครับก็คือนี่นะครับเราจะใช้ WD40 นะครับในการคลีนนะครับลอนสันนะครับในการคลีน จะมีอุปกรณ์ก็คือแปรงนะครับแปรงสีฟันเก่านะครับใช้ในการคลีนพวกคอนแทคต่างๆนะครับแล้วเราก็ ใช้ตัวซิลิโคนดำนะครับในการซีลกันน้ำนะครับเป็นซิลิโคนดำแบบนี้นะ ถ้าแนะนำว่าถ้ามีหัวเล็กๆก็จะดีมากนะครับในการคลีนนะต่อไปก็คือเราต้องใช้ไขควงครับไขควงเบอร์แรกคือ 2.5 นะครับ เบอร์ 2.5 ไขควงเบอร์ที่ 2 ก็คือเบอร์ 2.0 นะครับแล้วก็นี่ครับน้ำยากันคายนะครับหรือเรียกว่า Loctite หรือว่ากันคายเนี่ยใช้สีฟ้านะครับ หลีกเลี่ยงสีแดงสีเขียวนะครับไม่ให้ใช้เพราะมันจะแน่นเกินไปนะครับเดี๋ยวมีปัญหาจะขันไม่ออกเรามาเริ่มกันเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับว่าเวลาเราใช้งานฉีดพ่นเนี่ยนะครับละอองน้ำละอองยาเนี่ยมันจะมาเปื้อนตามตำแหน่งแถวนี้นะครับ เราจะมาลองเปิดดูก่อนนะครับ1คือเปิดฝาด้านมอเตอร์2คือเปิดฝาด้านไฟนะครับเราวิธีการเปิดเนี่ยก็คือด้านไฟเนี่ยจะเป็นน็อต2ตัวนี้ด้านมอเตอร์จะเป็นน็อต2ตัวนี้โดยใช้ไขควงเบอร์ 2.5 ก่อนนะครับ ขันแบบนี้นะ เราก็จะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับโดยการดันมาทางด้านนี้นะครับ นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีปลั๊กนะครับแล้วก็มีสายสัญญาณนะครับเราเปิดตรงนี้ออกก่อน นะครับนี่จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นขั้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับนะใช้ไขควงเบอร์ 2.0 นะครับเปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ มีน้ำยานะครับคราบน้ำยาเนี่ยเข้ามาในบริเวณแถวแถว connector ตรงนี้นะครับซึ่ง พอเราถอดนี้ออกนะครับเราก็ ทำการถอด นะครับขั้วออกนะครับโดยใช้ไขควงเบอร์ 2.0 นะครับ ขันนะครับน็อตตัวที่1นะครับตัวที่2น็อตตัวที่3นะครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคอันนี้นะครับระวังน็อตหายนิดนึงนะจะเห็นว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่มีคราบสิ่งสกปรกนะครับของยาเนี่ยซึมเข้าไปแต่ถ้ามีนะครับถ้ามีแนะนำว่าให้ทำความสะอาดโดยนี่ครับเราก็ใช้นี่นะครับ WD นะครับ40เนี่ยนะครับ ฉีดเข้าไป นะครับแล้วก็ใช้แปรงนะครับถูนะครับนี่นะถูทำความสะอาดนะครับ นะถูทำความสะอาดตรงนี้ นะครับรวมถึงด้านนี้ด้วยนะครับด้านนี้ด้านคอนแทคตรงนี้ด้านในนะครับถ้ามีสิ่งสกปรกนะครับเราก็เนี่ย ถูทำความสะอาดนะครับถูทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ก็เช็ดนะครับถ้าท่านยาเราที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันเยอะเกินไปก็เช็ดนะครับเช็ดออกด้วยผ้าหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ นะครับลอนสันนะครับเป็นตัวไล่ความชื้นนะแล้วก็ลอนสันนะครับแล้วก็ นี่ถูนะครับทำความสะอาดมันซะนะครับให้มัน นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะทำความสะอาดนะครับ นะครับใสกิ๊กนะครับเราเมื่อเราทำความสะอาดนะครับส่วนของคอนแทคพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะมาช่วยเขาเรื่องของ การซึมของยานะครับเผื่อว่าในอนาคตเนี่ย มันมียาเกิดซึมเข้าไปได้จริงๆเนี่ย อะไรที่จะช่วยกันได้บ้างก็คือนี่ครับ ซิลิโคนนะครับเราจะใช้ซิลิโคน นะครับยา นะครับอาจจะเป็นซิลิโคนปะเกนก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับยาเพื่อที่จะกัน ไม่ให้ยาเนี่ย มันซึมเข้าไปที่ตัวชุดคอนแทคนะครับนะครับเราจะใช้นี่นะ ซิลิโคนนะครับเนี่ยซิลิโคนนะครับสำหรับ กันความชื้นกันยานะครับไม่ให้มันเข้าไปที่คอนแทคนะครับโดยไม่ต้องใช้เยอะนะครับคือมันเป็นส่วนป้องกันส่วนหนึ่งแต่ว่าทุกๆพันไร่เนี่ยเราก็ต้องมาหมั่นตรวจสอบดูนะครับวิธีก็คือเราจะบีบแบบนี้นะครับ เราจะใช้หัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะบีบซิลิโคนออกมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะเราจะใช้หัวเล็กๆเนี่ยนะครับบีบซิลิโคนเนี่ยแล้วก็ทาไปตรงส่วนที่ อยู่ด้านนอกนะครับเนี่ยประมาณตรงนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมอยู่ด้านนอกนะครับ อาจจะหนากว่านี้นะเดี๋ยวปริมาณยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ แล้วก็มาบีบนะครับ อาจจะตัดรูอันนี้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับนะประมาณนี้นะชัดไหม โอเคนะครับแล้วเราก็เอา เนี่ย ตัว contact เนี่ยนะครับของมอเตอร์เนี่ยกดลงไปนะครับ ที่ตัว contact ของเขานะครับ ปึ๊บเรียบร้อยเราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่น็อตนะครับแต่ว่าก่อนที่จะใส่น็อตเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ใส่ Loctite นะครับหรือน้ำยากันคายเนี่ยเข้าไปที่ตัวน็อตด้วยโดยวิธีการใส่กันคายนะครับเราจะบีบกันคายออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวน็อตเนี่ยประมาณ2เกลียวนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะประมาณ 2เกลียวคือประมาณนี้นะครับให้มันเปียกอยู่ที่2เกลียวนะครับประมาณนี้นะแล้วก็จะเอาน็อตเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ขันเข้าไปนะครับแล้วก็ขันพอตึงมือนะครับ ให้แน่นเป็นอันพอนะครับน็อตตัวต่อไปนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งความแน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมากจนถึงขนาดหัวน็อตรูดนะครับพอตึงมือนะครับเสร็จปุ๊บนะ ยางตรงนี้นะครับให้เราตรวจสอบว่า มันยังพอที่จะกัน ความชื้นเข้าหัวน็อตได้หรือเปล่าถ้ายังพอที่จะกันได้ก็ไม่ต้องใส่ซิลิโคนเพิ่มแต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะไม่สามารถกันได้ก็สามารถที่จะใส่ซิลิโคนเข้าไปรอบๆแล้วก็เอาตัวกันความชื้นนะครับตัวยางกันความชื้นเนี่ย กดเข้าไปนะครับแต่ละรู เพื่อที่จะปิดนะครับ หรือเคยเห็นบางคนก็ใช้ซิลิโคนยาด้านบนนะครับไม่ให้ความชื้นซึมเข้าไปแต่ว่าตัวนี้ยางสภาพค่อนข้างดีนะครับปิดแค่นี้ก็น่าจะพอมาตัวต่อไปครับคือตรงนี้นะเราก็จะมาถอดดูนะครับว่าขั้วเนี่ยมันโอเคไหมนะครับใช้ไขควงเบอร์2นะครับ ยกขึ้นมานะครับเห็นไหมครับโอเคนะขั้วตรงนี้สะอาดดีนะครับก็ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ที่รอบๆนะครับก็สามารถใช้ซิลิโคนยาได้นะครับแล้วก็อันนี้นะเอาซิลิโคนมานะครับบีบเข้าไปนะครับ นะครับเวลาบีบซิลิโคนนะครับอย่าพยายามให้โดนหน้า contact ถ้าโดนหน้า contact ที่เป็นสีเงินๆเนี่ยให้เรา ปาดออกให้มันสะอาดนะครับแล้วเราก็ถึงจะเอาตัวปลั๊กเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปกดเข้าไปนะครับ นะกดเข้าไปที่เบ้านะครับก็จะมีรอบๆก็จะมีซิลิโคนเนี่ยจะเป็นตัวกันนะครับไม่ให้ความชื้นเข้าไปที่ปลั๊กแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับนี่กันคลายนะครับใส่กันคลายด้วยนะครับ นี่ประมาณ2เกลียวนะครับแล้วเราก็เอาน็อตนะครับใส่ ครับจับลงไปนะครับ หมุนพอตึงมือนะครับกดอีกทีปุ๊บพอตึงมือปล่อยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ครับสะอาดดีนะครับสะอาดดีไม่มีสิ่งสกปรกนะครับอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะใส่ซิลิโคนด้านนี้ก็ได้นะอาจจะง่ายขึ้นนะครับดูนะครับ นะใส่ซิลิโคนด้านนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ ช่วยให้เขาไม่ โดนความชื้นซึมเข้าไปที่ตัวตรงนี้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กำลังสวยนะครับเราก็เอาเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน็อตนะครับใส่กันคาย ใส่กันคายประมาณ2เกลียวนะครับเหมือนเดิมนะ ใส่กันคายประมาณ2เกลียวแล้วก็ เอาน็อตนะครับใส่เข้าไป จัดให้ดีนะครับหมุนให้แน่น นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปครับส่วนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับเราก็นะครับ ถอดออกนะครับถอดตัวปลั๊กสัญญาณอันนี้เขาเรียกว่าตัวปลั๊กสัญญาณนะครับเราก็ถอดออก นะครับ ทำการดึงสายสัญญาณนะครับค่อยๆนะค่อยๆดึงถอยลงมานะครับ แล้วก็มาดูที่ขั้วตรงนี้ครับ นะครับมาดูที่ขั้วตรงนี้ว่า ขั้วตรงนี้นะครับมันมีตะกันนะครับตะกันขาวๆตะกันเขียวๆจากความชื้นของน้ำยาที่เข้าไปหรือเปล่าถ้ามีนะครับถ้ามีก็จะใช้ WD40 ก็ได้หรือลอนสันก็ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับแปรงครับถูครับ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดไล่ความชื้นไล่สิ่งสกปรกให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีด้านนี้แสดงว่าด้านในต้องมีด้วยก็ทำความสะอาดนะครับอาจจะใช้แปรงเล็กๆหรือ cotton bud นะครับทำความสะอาดด้านใน นะครับด้านในที่มันมีความชื้นเข้าไปนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ ถ้ามันมีอะไรเข้าแสดงว่ามันรั่วเราก็จะเอาซิลิโคนนะครับยาโดยรอบนะครับด้านนี้นะครับ ซิลิโคนยาโดยรอบตรงนี้นะครับส่วนที่เป็นส่วนที่จะปลั๊กเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับเอาซิลิโคนใส่ นะครับ ซิลิโคนใส่นะครับ แล้วเราก็จะเอาปลั๊กตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับในช่องนี้ นะครับจะเห็นว่าซิลิโคนของเราเนี่ยนะครับมันก็จะ เคลือบอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บก็ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมแต่ตรงนี้นะครับปลั๊กตรงนี้ไม่ต้องใส่ล็อกไทก็ได้นะครับเราก็ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดฝานะครับปิดฝา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยางก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเห็นว่าสภาพยางมันยังโอเคอยู่อุดได้แล้วก็อุดเข้าไป นะครับ นะอุดเข้าไปนะครับอุดเข้าไปที่รูนะครับถ้าเห็นว่าสภาพยางมันไม่โอเคหรือไม่น่าไว้ใจนะครับก็เอาซิลิโคนนะครับใส่เข้าไปหน่อยนะครับก็ ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับสไลด์เข้าไป นะครับ มันก็ เอาน็อตปิดนะครับ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำความสะอาดขั้ว ของ Speed Control หรือ ESC ทั้งทางด้านไฟเข้าและทางด้านขั้วมอเตอร์นะครับแนะนำว่า ทุกๆพันไร่นะครับหมั่นตรวจสอบนิดนึงว่า มีคราบของยาความชื้นเนี่ยเข้าไปถึงขั้วได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันสามารถเข้าไปถึงขั้วได้เนี่ยก็อันตรายที่จะเกิดความร้อนแล้วก็การไหม้ของตัว Speed Control ได้นะครับ ให้ทำให้ครบทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับสำหรับตัว T16 T20 นะครับ ส่วนข้ออื่นๆที่ต้องดูแลทุกๆพันไร่เนี่ย เดี๋ยวจะเขียนไว้ในคำอธิบายคลิปนี้นะครับให้ว่าจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างครับก็โชคดีครับทุกคนนะบินปลอดภัยสำหรับตัว 16 ตัว T16 T20 ก็อย่าลืมล็อกแขนนะครับขอบคุณครับผมกิ KRC ครับ